นี่ครับเพื่อนๆ วันนี้มีมาดูผึ้งนะครับ ผึ้งมาล้านะครับ ปีนี้มาช้านะครับ รังใหญ่มาแล้วนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ ก็ที่เดิมเหมือนเดิมนะครับ ก็มาปีที่ซ้ำแล้วครับ รังนี้ใหญ่ครับ ปีนี้ล้าครับ นี่ก็มาดูนะครับ ของต้นคนอื่นๆ ครับ พอผึ้งเริ่มลงนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นยางกันต่อนะครับ อยู่ใกล้ๆ กันนะครับ ปีนี้ผึ้งลง ผึ้งถอยจากป่าใหญ่ช้านะครับ นี่ไม่ใช่ป่าใหญ่นะครับ ป่าริมสวนยางนะครับ คือผึ้งมันจะลงเหนือเขื่อนนะครับ เขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ มันก็ผึ้งกลับช้าครับปีนี้ ในป่าดอกไม้ยังดีนะครับ มันก็เลยมาช้าครับผม ก็นู่นมันเขตอุทยานนะครับ เราเข้าไปตีไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปเดินดูกันเรื่อยๆ ครับผม นี่นะครับเพื่อนๆ ต้นนี้ก็คือต้นยางนะครับ ของผมเหมือนกันนะครับ ก็ปีแล้วก็ผมมาถ่ายนะครับ แต่ว่ามาจับกลางคืนนะครับ พอผึ้งเริ่มลงนะครับ ก็รังเล็กๆ นะครับ เพราะมันไม่ทันขยายรังนะครับ ก็ไม่ถือว่าเล็กนะครับ แต่ก็สำหรับผึ้งในป่าก็ถือว่าไม่ใหญ่นะครับ แต่เมื่อปีแล้ว 20 กว่าทุกรังนะครับ ยกเว้นรังสุดท้ายนะครับ ยังได้ขึ้นกลางวันคือมันถอดแล้วครับ แปดรังนะครับเพื่อนๆ มันพอผึ้งมานะครับ สั้นนะครับมือ หนูสองรังหนูใช้ได้นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าเริ่มลง ก็คนอื่นก็เริ่มลงแล้วนะครับ ต้นไหนอะ อ๋อ นู่นครับต้นยางนะครับ อีกต้นนะครับ ต้นไกลนะครับ นู่นครับต้นยางเหมือนกันนะครับ ไปลงหนึ่งรังนะครับ รังใหญ่นะครับ นู่นเดี๋ยวก็ นู่นครับผึ้งอยู่ในพุ่มไม้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปแผ้วนะครับ ไปแผ้วจองไว้ครับผม เผื่อว่าไปลงต้นนู้นหลายรังนะครับ ถึงว่ารังเดียวเราก็ต้องไปแผ้วจองนะครับ เดี๋ยวคนอื่นมาจองแล้วเสียดายแย่เลยครับ เดี๋ยวก็ติดตามชมนะครับ
เต็มระบบครับ
จัดเต็มครับปีนี้ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ตีนะครับ เพราะว่าผึ้งผมเพิ่งเริ่มลงนะครับ ก็น้ำไม่รู้พอพันพรือนะครับ เพราะผึ้งมันล้า เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันครับ โอเคครับผม นะครับ ลูกทอยที่ตีนะครับ สูงนะครับ พี่บ่าวตีนะครับ พี่บ่าวต่อลูกทอยขึ้น นี่นะครับ ข้างล่างจะเป็นคลองนะครับ ก็เดี๋ยวก็เดินดูตามริมคลองนะครับ เพื่อนๆ โอเคครับผม เดี๋ยวก็เดินดูกันต่อครับ ร่มรื่นดีนะครับป่า นู่นนะครับ ต้นยางครับผม แปดรังนะครับ ยังลงอีกนะครับ ส่วนนี้ก็เราข้ามมาอีกฝั่งห้วยนะครับ ก็จะเป็นต้นยางแค่เราเห็นมาจากฝั่งนู้นนะครับ รังเดียวนะครับ แต่ก็อะไรก็เป็นไปได้ครับผม เพราะว่าต้นผึ้งต้นโขเยอะนะครับ ที่เนี่ย อยู่ไกลๆ กันนะครับ ก็ถ้าได้สองต้นคือเจ๋งเลยนะครับ นี่นะครับ ลูกพี่ ลูกพี่มาด้วยครับ ครับ เดี๋ยวเราก็แผ้วนะครับ ปันยานเชือก ปันตะวันให้รู้ว่ามีคนจองแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะครับว่าลงกี่รัง โอเคครับผม นี่นะครับ ก็รังแกต้นยางแกเพิ่งแผ้วนะครับ โอ้ ใหญ่ครับ ใหญ่ ใหญ่ รังนี้ใหญ่มากครับ ถือว่าใหญ่นะครับ ดูในกล้องอาจจะดูยากนะครับ ผึ้งก็เจอหลายรังนะครับ ผึ้งต้นรังเดียวนะครับ แต่นั่นนะครับ มันถ่ายยาก ผมก็เลยไม่ค่อยถ่ายนะครับ มันสูงครับผม ยาวครับ รังนี้เป็นวาเลยครับผม ถ้าน้ำดีๆ โอ้ สุดยอด สุดยอด ให้มาเพิ่มสักรังผ่านเลยครับตอนนี้ โอ้ มองยากนะครับ เสียดายนะครับ มาล้าปีนี้ 2 เมตรครับผม ส่วนความสูงไม่ต้องถามนะครับ ดู โอเคครับ เดี๋ยวเจอรังสวยๆ ที่ถ้าเห็นก็จะถ่ายให้ดูแล้วนะครับ ฮะ นู่นนะครับ สารรังชายไปถ่ายตรงนู้นนะครับ นี่ครับ ทางขึ้นนะครับ ก็จะ โอ้ หนาม นี่นะครับ ไม้หอมครับผม คือคนบ้านผมเมื่อก่อนนะครับ คือก็จะหาขายครับ สมัยก่อนนะครับ โอ้ย อ๋อ สุดยอด แต่ดูในกล้องยังไงมันก็ไม่ใหญ่นะครับ เพราะมันสูงนะครับ แต่ใหญ่ครับ
ใหญ่ถือว่า
กำลังสร้างรังเลยครับ คิดดูนะครับ นี่ไม่ขนาดไม่สร้างรัง ถ้าพอเป็นเชิงดาดนะครับ นี่ถ้าสร้างรังอีกสัก
หัวตก
เดือนนะครับ คือว่า โอ้โห
หัวตกนิดเดียว
หัวตก แต่อย่าลืมมันไม่ทำที่ตก ทำข้างบน ตกล่างเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับ สูงครับผมเป็น 80 ลูก
สูง
สูงนะครับ แต่ถ้าหัวน้ำเกิน 20 คือก็ไม่ขาดทุนนะครับ โอเคครับผม
ถือว่าสูง
นี่นะครับ ผมก็เดินมานะ เดินตามลำห้วยมาดูนะครับ นู่นก็ต้นไทรนะครับ ก็กำต้นไทรครับผม รังใหญ่อยู่ครับ นู่นครับเพื่อนๆ รังโอเคนะ ฮะ ไม่พรือนะ นะครับผึ้ง รังใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าแจ่มครับผม คือรังสูง รังสูงๆ เจอเยอะนะครับ แต่ว่าสูงเกินครับผม บางทีถ้าผึ้งรังเดียวมันก็ไม่คุ้มนะครับ
เซียนไม่เซียนแลกกันเอาเอง
นะครับ แต่ว่ารังนี้ก็โอเคครับ ถือว่าผ่านครับ นะครับ แล้วก็เดินต่อกันดูนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวถ้าเจอก็ถ่ายให้ดูอีกนะครับ